สวัสดีครับผมร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับ นี่เลยครับใครจะส่งมาลงไฟล์เสียงหรือใครจะซื้อไฟล์เสียงไปลงเองก็ได้นะครับ อันนี้เป็น BOSS ME แปดสิบ นะครับอ่ะง่ายๆเลยครับผมมาดูที่หน้าจอเลยครับผมก็จะมีไฟล์เสียงแบบนี้ให้นะครับ คุณก็ Import มาได้เลยนะครับที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับคุณก็เลือกสมมติว่าคุณอยากได้เสียง clean นะครับอันที่หนึ่งนะครับคุณก็คลิกซ้ายนะครับค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นสีส้มแบบนี้แล้วก็ปล่อยนะครับ คุณก็ได้เสียง clean แล้วอ่ะไปดูได้เลยว่าเราใช้อะไรบ้างนี่เห็นไหมครับเสียง clean ก็มี amp นะครับมี คอมอะไรนะ อี คิว Delay Reverb ประมาณนี้เห็นไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับคุณไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งปรับเองและที่สำคัญคือต่อเข้ามิกเซอร์ได้เลยโดยตรงนะครับอ่าแต่แนะนำว่าคุณควรจะมีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับเพื่อทำการเปิด cab sim นะครับเสียบค้างไว้เลยนะครับซื้อก็ได้ตามตลาดนัดหรือว่าถ้าไม่เสียดายก็ซื้อตามห้างตามช็อปอะไรก็ได้ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยเอามาเสียบคาไว้นะครับแล้วก็ตัดสายที่เหลือออกแค่นั้นเองครับมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเปิด cab sim ของเจ้า BOSS ME แปดสิบ ทำให้เราเล่นได้อย่างแบบต่อมิกเซอร์ได้เลยเพราะว่าไฟล์ผม set up ให้คือต่อมิกเซอร์ได้เลยนะครับสมมุติว่าคุณต้องการเสียง lead เนี่ยนะครับอ่ะ ผมให้คุณดูนะครับนี่อันที่สี่ lead นะครับแบบนี้นะครับ นี่ปึ๊กเห็นครับเสียง lead มาแล้ว เนี่ยแบบนี้อันนี้คือผมลงไว้แล้วนะนี่เห็นไหมครับอ่าใช้อะไรบ้างอะไรยังไงเนี่ยเห็นไหมครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เข้าไปปรับแต่งได้เลยนะครับ อ่าง่ายมากๆเห็นไหมครับไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งปรับเองนะครับบางทีเนี่ยเราปรับจนแบบ ปรับยังไงมันก็ไม่ได้นะครับ จนต้องขายทิ้งพูดง่ายๆเลยอ่ะพูดพูดง่ายๆจนจนต้องขายทิ้งแล้วนะครับอย่าไปขายทิ้งครับทุกเอฟเฟกต์นะมันดีหมดแหละครับนะมันอยู่ที่เราว่า เราจะ อยู่กับมันมากน้อยเพียงใดของผมเนี่ยเรียกว่าขุกเลยดีกว่านะครับอ่านี่เห็นไหมครับขู่ของเพียบเลยนะครับแต่กำลังจะแพ็คของมีของเข้าใหม่แล้วก็ ของออกไปของเข้าใหม่ออกไปเพียบเลยนะครับยังไงก็ ฝากอุดหนุนนะครับ บ้านกีตาร์เอฟเฟกของ JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยนะครับนะเป็นแบบว่า ไม่ได้เป็นร้านอะไรแล้วเป็นบ้านนี่แหละฮะ <laughs> นะครับเป็นบ้านนะครับอ่าโอเคซื้อขายแลก turn นะครับส่งมา set up ได้เลยอย่างนี้นะถ้าส่งมาแบบนี้ราคาเท่าไหร่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับคุณนะครับได้หลายเสียงมากๆนี่แล้วก็มีหลายๆอันนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะมีอีกเยอะนะครับหรือว่าคุณอยากได้เสียงอะไรก็บอกได้แต่อันนี้ก็คือเสียงหลักๆที่เราอ่าเอาไว้ใช้ในงานนอกหรือว่าจะไว้ในสตูดิโอไลฟ์อัดอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE ปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จัดไปครับ